หลายคนนะคะติดตามช่องมิลินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มิลินพูดถึงเรื่องอสังหาปล่อยเช่านะคะทีนี้ว่าเออข้อดีเนี่ยคือทุกคนมองเห็นแล้วล่ะนะแล้วก็เห็นโอกาสในการที่จะเข้ามาทำเงินนะคะแต่ประเด็นคือคุณอย่าลืมในเรื่องของข้อเสียด้วยนะคะวิเคราะห์ออกมานะซึ่งมิลินก็มีวิเคราะห์ให้ด้วยนะว่าการที่คนไม่กระโดดเข้ามาลงทุนในอสังหานะคะข้อที่เขาติดกันมีอะไรบ้างนะแล้วก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาให้ฟังไปแล้วนะคะจาก อี พี ก่อนๆไปย้อนดูนะแต่ทีเนี้ยว่าเออแล้วการที่มิลินเชื่อว่าทุกอาชีพนะคะมีข้อที่แบบไม่ดีข้อเสียมีปัญหาทุกๆอาชีพนะคะอสังหาปล่อยเช่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เอ่อมีข้อเสียนะมิลินจะบอกมีข้อไม่ดีละกันเหมือนเหมือนกับทุกๆอาชีพนะแต่ถ้าคุณชอบในเรื่องของการที่แบบเออโอเคถ้าคุณ manage ปัญหานั้นเสร็จแล้วนะแล้วคุณก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้โดยที่ได้รับค่าเช่านะคะอย่างตัวมิลินเองนะมิลินปล่อยเช่าทั้งหมดหกทรัพย์นะคะซึ่งณตอนนี้นะคะก็มีเอ่อเงินเนี่ยโอนเข้ามาเป็นค่าเช่านะคะในช่วงเวลาที่เราออกมาเที่ยวกลางเดือนแบบนี้นะคะก็มีเหมือนกันนะซึ่งมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเวลาที่เราดีลเสร็จเวลาที่เราจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วกู้เข้ามาเป็นของตัวเองหาทำเลเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำให้เราผ่านจุดนั้นไปนะแต่ทีเนี้ยข้อเสียนะคะมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะมันเป็นเพียงจุดที่อ่ามันมีความเสี่ยงละกันซึ่งการที่เราจะ manage ความเสี่ยงนะคะมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์อาศัยชั่วโมงบินนะคะแล้วก็อาศัยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะซึ่งตรงนี้นี่แหละค่ะที่มิลินเน้นย้ำให้ทุกคนนะคะก่อนที่คุณจะทำอะไรไม่ใช่ว่าแค่อาชีพอสังหานะทุกๆอย่างเลยนะคะว่ามันมีข้อดีข้อเสียข้อดีอะคุณมองเห็นโอกาสแล้วก็จับมันได้ไหมนะคุณเก่งพอที่จะมองตรงนั้นเป็นโอกาสหรือยังนะคะหรือในเรื่องของข้อเสียนะคะคุณสามารถแก้ปัญหาแล้วผ่านไปได้ไหมคนที่ผ่านไปไม่ได้เนี่ยเขาออกจากเส้นทางนี้กันไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำได้เท่ากับว่าคุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะอยากให้มองมันเป็นเรื่องของเอ่อ mindset ดีๆนะคะแล้วก็ skill set ก็จะตามมานั่นเองวิธีการจะตามมาเองนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังที่คิดอยากที่จะเริ่มลงทุนนะคะอ่ะ